สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตการทดลองเลี้ยงหอยปัง ในสัปดาห์ที่ สี่สิบหก นะครับ หอยโข่งนาก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบห้า นะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคมหกสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยมีเวลามาดูหอยนะครับ ก็เดินมาดูนะครับพอดีก็เห็นว่าหอยเนี่ยสองตัวนี้นะครับ มันมันอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย ที่เขาดักปลาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอามันขึ้นมานะครับ ก็มาสำรวจดู <laughs> เอามาเช็คดูหน่อยนะครับ พอดีปกติเดินหาไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ผมปล่อยไปรุ่นแรกนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะปกติเดินดูเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ในเวลาเดินดูตามอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลย พอดีเขามาดักปลาพอดีมันเห็นเห็นพอดีนะครับเนี่ยอยู่ในนี้นะครับ ก็น่ามันน่าจะมีอีกนะครับแถวๆนั้นแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นหรอก วันนี้แต่วันนี้เจอสองตัวนะครับ วันนี้เห็นสองตัว ไม่รู้แถวฝั่งนู้นจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูนะครับอุ้ยเนี่ยนะครับ อันนี้ตอนที่เลี้ยงบ่อปูนนะครับ เนี่ยก้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นขาวๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันเหมือนมันสร้างขึ้นมาหรือเปล่าดูนะครับ เนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ เนี่ย แต่ว่าสีเนี่ย สีเนี่ยเข้มเลยนะครับ สีนวลเลยนะครับ เนี่ย สีจะสวยเลยนะครับ เนี่ย เหมือนแบบว่าเราเลี้ยงในเนี้ยนะครับ เลี้ยงในปล่อยไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันมันดูดีนะครับ เนี่ย มันดูแข็งแรงมันดูอะไรนะครับ เนี่ย ในบ่อปูนก็จะเป็นขาวๆหน่อยนะครับ ก็ยังลองเลี้ยงอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปปรับแก้มันนะครับ แต่เท่าที่เลี้ยงในเนี้ยนะครับ เลี้ยงในปล่อยในบ่อดินปล่อยในกระชังเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าในบ่อปูนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าในบ่อปูนมันเลี้ยงไม่ได้นะครับ ก็แต่ละคนก็ลองหาวิธีเลี้ยงดูนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมย้ายหอยมานะครับ มาปล่อยไว้ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย แต่ตอนนั้นน้ำไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมต้องใช้บ่อเพาะกบนะครับ ก็เลยต้องย้ายหอยออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปลาจาระเม็ดมีอะไรด้วยนะครับ ก็ไม่รู้มันกินไปหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มาเดินดูก็จะเห็นสองตัวนะครับเนี่ยก็ ก็ดีนะครับที่เจอนะครับ เราจะได้ดูว่า คือสภาพเขาเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนที่เราเอามาลงกับตอนที่เขาเริ่มโตเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวในกระชังเดี๋ยวจะไปดูนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับในกระชัง เดี๋ยวจะไปเดินดูรอบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวผม จะถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้เจอสองตัวนะครับ โอเคตอนนี้ผมเดินมาหน่อยผมเห็นหอยนะครับ เดี๋ยวก็ ไม่รู้เป็นหอยปังหรือหอยใต้นะครับ ลึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ลึกนะ น่าจะเป็นหอยใต้นะครับนี่ อ๋อหอยปังครับ อ๋อ นี่นะครับหอยปัง นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย สีสัน นี่เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ เดินมาก็ไม่เห็น ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ เหมือนเขามากินอะไรเนี่ยครับมันจะเป็นเขียวๆเม็ดๆเขียวๆนะครับอยู่บน ที่ไม้นะครับ สาหร่ายหรืออะไรไม่รู้นะครับ ลองปล่อยไปตรงนี้นะครับ ทิ้งตัวเลย นี่นะครับหอยปังชอบทิ้งตัวนะครับ เดี๋ยวให้เดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เห็นอีกตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับเดี๋ยวจะลงไปดูนะครับ น่าจะเป็นหอยปังนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าลงไปจะทิ้งตัวหรือเปล่านะครับ หอยปังนะครับหอยปัง เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะครับ อ่าหอยปังนะครับ นี่ วันนี้เจอหลายตัวนะครับนี่ ปังนะครับ อืม ตัวก็ ใหญ่อยู่นะครับ กล้องไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เดินมาก็เจอหลายตัวแล้วนะครับ สองสามตัวแล้ว กี่แถวนั้นนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมเดินมาเนี่ยผมเห็นหอยตรงนี้อีกตัวนะครับเนี่ยเป็นหอยปังนะครับ เนี่ยนะครับ น่าจะกินอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาดูหน่อยนะครับ หอยปังนะครับหอยปัง จับเลยนะครับนี่หอยปังนะครับนี่ นี่เป็นอีก ตัวหนึ่งนะครับที่เจอนะครับปกติไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับ เดินมาแถวๆนี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นนะครับนน เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆดู ว่าจะมีอีกไหมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเดินดูรอบๆก่อน ตรงนี้อีกตัวนะครับเนี่ย นี่นะครับ ไม่รู้ว่าหอยใต้หรือหอยปังนะครับ หอยใต้นะครับหอยใต้หอยใต้นะครับมีลายนะ หอยใต้ก็เจอหลายตัวเหมือนกันนะครับ นี่ก็เจออีกตัวนะครับเงาดำๆน่าจะเป็นหอยใต้นะครับ โอ้ยหอยใต้นะครับนี่ นี่ ตัวเลอเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับ นี่เห็นหอยตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหอยใต้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นี่อยู่ใกล้ๆกระชังเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนหอยใต้นะครับเนี่ยเนี่ยหอยใต้นะครับ นี่ครับหอยใต้นะครับ นี่ โอเคปล่อยไว้ในนี้หอยใต้นะครับ เดี๋ยวดูในกระชังนะครับ ไปดูในกระชัง โอเคนะครับหลังจากที่เดินไปหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ก็ แดดร่มแล้วนะครับตอนนี้แดดร่มนะครับ สักพักหนึ่งนี่เดินโอ้โหร้อนมากนะครับแดดร้อนนะครับ ตอนนี้เริ่ม ร่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหอยนะครับหอยที่อยู่ในกระชังนะครับ หอยอยู่ในกระชังนี่เพิ่งจะให้อาหารไปเมื่อกี้นะครับให้อาหารไปเมื่อกี้เองนะครับ ก็ให้อาหารแล้วก็ไปเก็บผักบุ้งมานะครับวันนี้มาพันพัน เสาไว้นะครับ เพื่อให้เขาแตกออกไปนะครับ ไปดูหอยดีกว่านะครับ อันนี้เอาอาหาร อาหารกบนะครับ อาหารกบ เป็นอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ อาหารเบอร์หนึ่งกบเล็กนะครับ ไม่ใช่ลูกออสนะครับ อันนี้จะใหญ่กว่าเม็ดลูกออสหน่อยนะครับ โปรตีนก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ขึ้นมาเยอะนะครับ เนี่ยถ้าให้อาหารเนี่ยจะขึ้นมาเยอะนะครับ เอาผักบุ้งมาใส่ด้วยนะครับเนี่ย นู่นครับจะอยู่ฝั่งนู้นครับจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ดีนะครับเลี้ยงหอยเนี่ยเพลินๆนะครับ เนี่ยนะครับ กินใบผักบุ้งกินอาหารกินอะไรด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นกระชังแรกนะครับ เป็นกระชังตัวใหญ่นะครับ ตรงนู้นจะเยอะนะครับนะครับ นู่นครับมุมนู้นนะครับนู่นจะเยอะนะครับ ผมจะลองไอ้นี่ไปดูมันจะถึงไหมนะครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เยอะนะครับนะ ส่วนใหญ่ไปอยู่ขอบกระชังนะครับ เพราะว่าเวลาหว่านอาหารไปเนี่ย เวลาลมพัดเนี่ยอาหารมันจะไปแถวขอบกระชังนะครับ นี่ครับนู่นก็มีนะครับมีชุดหนึ่งนะครับ ชังนี้ตัวใหญ่นะครับ โตเร็วนะครับเนี่ยในกระชังโตเร็วนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ก็ลองเลี้ยงกันดูได้นะครับ ลองเลี้ยงกันดูได้นะครับ มีอะไรก็มาคุยกันนะครับ ก็ปรึกษากันนะครับ ผมก็พยายามหาพวกที่เลี้ยงอยู่นะครับ จะได้คุยกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกระชังอื่นก่อนนะครับ อันนี้เป็นหอยนานะครับ หอยนา เดี๋ยวผมดูหอยนาหน่อยนะครับ หอยนานี่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดู ยังอยู่นะครับ นี่ยังเดินอยู่ โอ้ย ทิ้งตัวอีกแล้ว นี่ให้อาหารเหมือนกันนะครับ แต่เหลือไม่เยอะนะครับ หอยนาเนี่ย เหลือนิดเดียวนะครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ นุ่นๆๆนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับ แล้วก็จะอยู่ข้างล่างเนี่ยเยอะนะครับ อยู่ใต้เนี่ย จะอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ นั่นเขากำลังกินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมยืดตัวนี้ไปดูก่อนนะครับ อันนี้ตัวไม่ใหญ่มากครับอันนี้ตัวเล็กนะครับ นี่กำลังขึ้นมากินนะครับเนี่ย กินอาหารกินอะไรอยู่นะครับ ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ จริงๆแล้วมัน มันรอดไม่เยอะนะครับหอยหอยนาเนี่ยนะครับ รอดน้อยนะครับรอดน้อย กำลังไต่ขึ้นมาอยู่นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูกระชังหอยปังดีกว่านะครับ หอยนานี่จะเหลือน้อยนะครับ นี่กระชังที่สองนะครับกระชังที่สอง นี่กระชังที่สองนะครับ ก็กินกันอยู่นะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ให้อาหารก็มาอาทิตย์ละครั้งนะครับ ครั้งสองครั้งประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่อาทิตย์ละครั้งนะครับ บางทีก็สองสามอาทิตย์ มาทิ้งให้ทิ้งนะครับ เนี่ยกินอยู่นะครับเนี่ย นะ เนี่ยเขาจะกินอาหารเม็ดนะครับเนี่ย กินได้อาหารปลาดุกก็กินนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะให้อาหารแบบไหนนะครับ กินง่ายครับส่วนใหญ่จะกินง่าย กินได้แทบทุกอย่างนะครับ อาหารเม็ดเนี่ย ก็พอดีผมเลี้ยงกบนะครับมีอาหารกบนะครับก็เลยอาหารอาหารกบมาให้นะครับ นี่ครับ นี่ ลมจะแรงครับตอนนี้อากาศเย็นนะครับ นู่นครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่น เดี๋ยวดูกระชังนี้นะครับกระชังที่สามนะครับ ตอนนี้ไซส์ใกล้เคียงกันหมดนะครับ กระชังที่สาม นี้สามไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ มีตัวใหญ่ นี้ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับเพราะว่าเพิ่งจะหว่านอาหาร นะครับ หว่านอาหารไม่สักพักเนี่ยนะครับหว่านอาหารแล้วก็ไปเก็บผักบุ้งมาโยนโยนให้เขา ครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ใหญ่นะครับเนี่ย น่าจะกำลังขึ้นนะครับน่าจะกำลังขึ้นมา ผมไม่เคยมาดูตอนกลางคืนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเย็นๆประมาณนี้นะครับ สี่โมงห้าโมงประมาณนี้นะครับ ก็อยู่เย็นมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่มานะครับ นี่กระชังสุดท้ายนะครับ กระชังที่คิดว่าไม่น่ารอดนะครับกระชังนี้นะครับตัวจี๊ดๆอย่างนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ใหญ่หมดแล้วนะครับนี่ เห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับเนี่ย เป็นกระชังที่ผมคิดว่ามันไม่น่ารอดนะครับเพราะตัวมันเล็กมากเลยแล้ว ตรงก้นมันจะเป็นขาวๆเต็มเลยนะครับ คิดว่าเอามาลงเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะตายเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เห็นรอดแล้วนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ เนี่ย กินอาหารนะครับ ก็ยังมีตัวเล็กอยู่นะครับ แต่ว่ากระชังเนี่ยเป็นกระชังที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ ที่คัดไว้ตัวจี๊ดๆเลยนะครับตัวเล็กแบบเล็กมากเลยนะครับตอนที่เอามาลงเนี่ย ผมจะยืดนี้ออกไปดูนะครับ จะอยู่ข้างในนะครับ นู่นเลยนะครับอยู่ข้างในนู่นเลยนะครับนู่น ฝั่งนี้อีกมุมนะครับฝั่งนี้อีกมุมนึง นู่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ก็เป็นกระชังที่แบบไม่คิดว่าจะโตนะครับคิดว่าน่าจะตายเยอะนะครับ เพราะว่าตอนมาลงเนี่ย นิดเดียวนะครับตัวนิดเดียวเองนะครับบางตัวนี่เท่าหัวไม่ขีดเองนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนใหญ่เลยจะเล็กแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าออกมาชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ในนี้คือชุดสุดท้ายนะครับเนี่ยในกระชังเนี่ยนะครับสี่กระชังเนี่ย เป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายของหอยปังที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับได้ทดลองเลี้ยงไว้นะครับ ทั้งหมดนี่เป็น เป็นอนุบาลมาจากไข่เลยนะครับ ในกระชังนี่อายุน่าจะประมาณไม่เกินสี่เดือนนะครับ นะครับ อายุน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาจะออกมาจากไข่เนี่ยคนละรุ่นนะครับ ก็ทยอยทยอยออกมานะครับ ผมจะลองตักกลุ่มนี้ขึ้นมาดูหน่อยนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับเราต้องเช็คก่อนว่าสีสันเป็นยังไงนะครับ กำลังกินอยู่เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าอายุเยอะกว่านี้ตัวจะออกเขียวๆดำๆเลยนะครับ เหมือนที่ผมเจอนะครับที่ไปเดินหาตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ตอนมาตัวเล็กมากนะครับตัวนิดเดียวเองนะครับเนี่ย ตอนนี้ใหญ่แล้วครับใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกนะครับเนี่ย ตอนมาตอนแรกนี่นิดเดียวเองนะครับ รู้สึกตอนนั้นผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับเพราะว่าที่ผมเอามาลงวันนั้นฝนตกนะครับ ก็มานั่งคัดไซส์อยู่นะครับตอนนั้น แล้วก็แบ่งแบ่งใส่ไว้สี่กระชังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับก็ มีหลายคนนะครับที่อยากเลี้ยงนะครับก็ ตอนนี้ก็ดูของผมก่อนก็ได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะมันเลี้ยงไม่ยากนะครับมันเลี้ยงไม่ยากเลยนะครับ หอยปังนี่เลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้กระชังที่สามนะครับ เนี่ยกระชังเมื่อกี้นี้กระชังสุดท้ายเนี่ยกระชังตัวเล็กสุดเนี่ยนะครับ เนี่ยไซส์จะใกล้เคียงตัวนี้แล้วนะครับเนี่ย ตอนเรามาตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนู้น กระชังที่สองนะครับ เห็นตัวใหญ่อยู่ดูผมลองตักตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้น่าจะเท่ากับชังแรกเลยนะครับเนี่ย เล็กกว่า อยู่ในน้ำตัวใหญ่นะครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับเนี่ย สามกระชังเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้สียังมีเหลืองๆอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าอายุเยอะกว่านี้จะดำเลยนะครับจะออกดำๆเขียวๆแก่เลยนะครับเขียวขี้ม้าดำๆเลยนะครับ เหมือนเมื่อเช้าที่เจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระชังแรกนะครับ กระชังแรกอันนี้ก็จะใหญ่หน่อย เราต้องเช็คสีก่อนนะครับ เช็คสีเช็คอะไรก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้เริ่มเข้มแล้วนะครับนี่ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังมีเหลืองๆอยู่นะครับ นี่ จะมีเมือกนะครับ หอยเนี่ย เลี้ยงเวลาเลี้ยงในบ่อปูนเนี่ยเมือกจะเยอะนะครับต้องล้างบ่อนะครับ ก็เพลินดีนะครับ เลี้ยงหอยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากด้วยนะครับ อาหารก็ไม่เปลืองนะครับ คือถ้าเราไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะครับ ให้แต่พวกผักพวกอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมให้แบบเสริมนะครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ บางทีก็สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ก็เอามาให้ทีนึงนะครับ สองสามอาทิตย์เลยนะครับ อาทิตย์ไหนติดงานก็ไม่ได้มานะครับ ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยได้นะครับ ก็ สบายไปเลี้ยงกบนะครับ <laughs> เลี้ยงกบนี่ต้องทุกวันนะครับ ต้องถ่ายน้ำทุกวันนะครับ ก็ วันนี้เจอหอยใต้เยอะนะครับ นี่นะครับ หอยใต้วันนี้เจอหลายตัวนะครับ ตอนที่เดินไปตรงนั้นนะครับ เห็นตัวหนึ่งนะครับ ข้างๆกระชังก็เลยไปก็เจออีกตัว แล้วก็ไปเจอฝั่งนู้นอีกตัวนะครับ หอยใต้ หอยปังจะเจอริมนู้นฝั่งนู้นเยอะนะครับ นู้นสองตัวหลายตัวนะครับ วันนี้เจอหลายตัว นะครับ ก็ดีครับ ก็เวลาเราเห็นเราจะได้แบบ เช็คได้นะครับ ว่าเออสภาพเขาเป็นไงนะครับ สภาพหอยเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นไงครับ สีสันเขาเป็นยังไง นะครับ เปลือกแตกไหมนะครับ เปลือกที่ มีปัญหาอยู่ เป็นยังไง นะครับ ก็ลองเลี้ยงกันดูนะครับ ลองเลี้ยงกันดูนะครับ ก็ เลี้ยงไม่ยากนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย มีผักอย่างเดียวนะครับ นี่ผมว่าผักบุ้งมาพันๆไว้นะครับ เพราะว่าบ่อนี้มันโล่งๆเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรมากครับ ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวกำลังจะทำกระชังใหม่นะครับ ก็ ว่าจะทำกระชังเลี้ยง เลี้ยงหอยนี่แหละครับ นะครับ ก็เดี๋ยวต้องวางแผนใหม่นะครับ เพราะว่า ยังมีติดลูกค้ากบนะครับ ปีหน้าคงต้องทำกบต่ออีกนะครับ ก็เดี๋ยวให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะหอยนี่ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงอาหาร ไม่ต้องถ่ายน้ำไม่ต้องอะไรเยอะแยะเหมือนกบนะครับ กบนี้ได้เงินเร็วจริงนะครับ แต่ว่าต้อง คอยถ่ายน้ำคอย คอยดูแลตลอดนะครับ คอยดูแลตลอด หอยนี่ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ หรือถ้าเกิด มีทุนหน่อยก็เลี้ยงเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับ ได้นะครับ แต่ว่าผมยังเลี้ยงไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ก็คือทดลองอยู่นะครับ ทดลองมาก็จะปีแล้วนะครับ ทดลองเลี้ยงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มรู้ปัญหาเริ่ม เริ่มหาวิธีแก้นะครับ เริ่มหาวิธีแก้ หลายๆคนก็ทำอยู่นะครับ ก็ พยายามศึกษาอยู่นะครับ ก็ไม่เคยเลี้ยงนะครับ หอยนี่ครั้งแรกนะครับ ที่เลี้ยงนะครับ ไม่เคยเลี้ยงนะครับ ก็เลย ยังต้องลองผิดลองถูกอยู่นะครับ ยังต้องลองแบบนั้นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจชีวิตเขาสักเท่าไหร่นะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนนะครับ แล้วเราค่อย ขยับขยายนะครับ ว่ามันจะเลี้ยงเชิงพาณิชย์ได้ไหม ครับ คิดว่าได้นะครับ คิดว่าได้ แต่ว่าก็ ก็ต้องลงทุนพันหอยหน่อยนะครับ แต่ว่าใครที่พอหาได้ก็ลองหาเองดีกว่านะครับ พื้นที่ไหนมีก็ลองหาเองนะครับ เอามาลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นหอยที่ ตลาดต้องการสูงเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะมาทุกอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนติดงานก็คงไม่ได้มานะครับ โอเคนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ